ขัตติยราชนารีศรีสง่า พระปีชาสามารถทั้งศาสตร์ศิลป์ พระจริยวัตรเลิศเพิดโสภิน ทั่วทุกถิ่นร่วมใจถวายพระพร ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม และบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน
ช่อง สาม เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series
บุหรี่ไฟฟ้าไม่เคยลดการสูบบุหรี่มวนได้ บางคนนี่ปหนึ่งปสองก็เริ่มสูบแล้ว
ครอบงำเยาวชน บุหรี่ไฟฟ้า
พ่อแม่ต้องรู้ว่าตอนนี้มันเป็นภัยใกล้ตัวใกล้ตัวของลูกของเราเนี่ยมากทีเดียว
หนีตายช้างป่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยปัญหาช้างค่อนข้างที่จะรุนแรง
มาเขย่าต้นไม้
เขย่าต้นไม้เราก็เลยร่วง
ครับ
เออแล้วมันทำไง
ร่วงมาแล้วก็มันก็เหยียบซ้ำอีกที
บังเกอร์ บังช้าง
ก็ขอเลือกบังเกอร์นะมาลงตรงนี้อย่างน้อยเขาเข้าบังเกอร์เนี่ยผมเชื่อว่าเขารอดตายแน่นอน
คุณยายว่าความสุขของคุณยายคืออะไร
ก็คือว่า
เรื่องเล่าเติมสุข บ้านพักคนชรา
โอ้หนักมากครับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้คือ เมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้เองครับ เด็กที่จะสูบบุหรี่จะเป็นเด็กมัธยมนะครับคือช่วงที่เริ่มเข้าวัยรุ่นแต่ปัจจุบันเนี้ย เด็กเนี่ยเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ชั้นประถมแล้วนะครับตอนนี้เด็กป สี่ ป ห้า ป หก นี่ บางโรงเรียนนี่สูบไปถึง สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวถ้าเป็นเด็กที่ มัธยมส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างไปทาง ยี่สิบ กว่าแล้วนะครับถ้าเป็นเด็ก ที่เรียนทางสาย อาชีวะ อันนั้นบางโรงเรียนเนี่ยไปเกินครึ่งเลยครับที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าที่น่ากังวลก็คือ ปัจจุบันนี้ลามไปถึงประถมต้นเลยนะครับบางคนนี่ป หนึ่ง ป สอง ก็เริ่ม สูบแล้ว
เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่ทุกวันนี้เราเห็นเด็กๆและเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่จริงแล้วบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย บางคนดูดโชว์ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนเป็นแฟชั่นความเท่ พฤติกรรมแบบนี้กำลังลุกลามไปทั่วและครอบงำเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ทำไมเด็กถึงสูบบุหรี่ในอายุน้อยลงนะครับฮะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าครับ ผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าเขาจะพยายามให้ข้อมูลเด็กว่าอันตรายน้อย ใช้ช่วยเลิกบุหรี่มวนได้นะครับ ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่เลย บุหรี่ไฟฟ้าไม่เคยลดการสูบบุหรี่มวนได้ มีแต่ยิ่งทำให้การสูบบุหรี่มวนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเขาติดนิโคตินไงครับ คือพอขาดนิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าเขาก็ต้องไปหานิโคตินจากบุหรี่มวนนะครับจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะช่วยลดหรือหยุดการสูบบุหรี่ได้เลย
ส่วนหนึ่งของการที่เยาวชนหันมาใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นก็เพราะว่ามีความเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ทั่วไป ด้วยรสชาติ กลิ่น รูปลักษณ์ และการพกพา แต่ความเป็นจริงบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่า จริงหรือไม่
ความจริงแล้วเนี่ยมีความรุนแรงมากกว่าอีกครับ เพราะว่าตัวที่ทำละลายนิโคตินนะครับ ที่อยู่ในพอตที่เด็กสูบอะครับ มันเป็นสารประเภทไขมัน อ่า สารประเภทไขมันเนี่ยมันก็จะเข้าไปในปอดของเราอะครับ แล้วมันก็จะไปติดตาม ถุงลมของเรานะครับ ทำให้ความสามารถในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับ การทำงานของปอดอะครับ อ่า มันลดลง อย่างบุหรี่มวนเนี่ย เราไม่เคยมีคนที่มีผลกระทบต่อปอด ปอดได้รับอันตรายรุนแรงจนเสียชีวิตในช่วงวัยเด็ก แต่ปัจจุบันเนี่ยมีเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วปอดอักเสบ จนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยหลายสิบคนแล้วทั่วโลก จริงๆแล้วอันตรายมากกว่าบุหรี่มวนด้วยซ้ำ เพราะบุหรี่มวนเนี่ยคือ คือเริ่มสูบวัยรุ่นนี่ยัง ยังไม่ทำให้คนตายด้วยอาการปอดอักเสบเลย แต่ว่าถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีรายงานจำนวนหลายสิบคนแล้วครับ น่าจะถึงร้อยคนแล้วในปัจจุบัน
อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้ามีผู้ได้รับผลกระทบจากการเสพติดเกินขนาดจนอาการหนักปอดพังถึงขั้นวิกฤตหลายราย รวมไปถึงควันที่ถูกพ่นออกมาส่งผลต่อคนรอบข้างและคนในครอบครัวอย่างชัดเจน เด็กเล็กๆหลายรายต้องเข้าโรงพยาบาลจากอาการเป็นหวัดและปอดอักเสบที่มีสาเหตุมาจากควันบุหรี่ไฟฟ้า
ปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะ หาซื้อได้ในบริเวณรอบๆโรงเรียนเนี่ยหลายแห่งเลยโดยที่ปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ยัง ไม่รู้เลยนะครับว่าอันนี้คือบุหรี่ไฟฟ้าบางทีนึกว่าเป็นของเล่นของเด็กนะครับฮะแล้วก็เขาก็จะทำให้ มีการสูบเยอะขึ้น คราวนี้พอเด็กเห็นว่ามีคนสูบเยอะเขาก็จะรู้สึกว่าการสูบบุหรี่เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับโดยเฉพาะเขาก็อยากให้เด็กเล็กเนี่ย เห็นตรงเนี้ยเยอะๆแล้วก็พอเห็นแล้วเขาก็จะ สูบใช่ไหมครับแล้วก็บางทีก็มีคนชักชวนให้ลองสูบด้วยนะครับคราวนี้พอเริ่มสูบในช่วงอายุน้อยเนี่ยมันก็จะติดได้ง่ายแล้วเขาก็จะทำผลิตภัณฑ์ให้มันดูไม่น่ากลัวนะครับดูเหมือนของเล่นนะครับแล้วก็เด็ก ก็ สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายถ้าขายบุหรี่เนี่ยบุหรี่มวนเนี่ยเขาจำกัดอายุใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ การขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันผิดกฎหมาย อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่มีการกำหนดอายุคือไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ ก็ซื้อขายอุปกรณ์ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอ่าไม่ได้แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคือมัน ไม่ได้มีการควบคุมอย่างจริงจังไม่ได้มีการบังคับกฎหมายครับให้ มีการลงโทษคนที่กระทำความผิดนะครับ
กฎหมายที่ยังไม่ครอบคลุมยังส่งผลต่อการขายบุหรี่ไฟฟ้ากันอย่างโจ๋งครึ่ม ปัญหานี้ควรได้รับการแก้ไขควบคุมอย่างจริงจังได้แล้ว ส่วนผู้ปกครองก็ควรหันมาใส่ใจและรู้เท่าทัน เพราะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและอาจส่งผลกระทบต่อลูกหลานของเรา สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ในรูปแบบใดมีอันตรายกับสุขภาพตัวเองและคนรอบข้างไม่ต่างกันเลยครับ
สำหรับพ่อแม่ก่อนเลยนะครับพ่อแม่ปัจจุบันต้อง มีความรู้เท่าทันโลกนะครับเท่าทันสังคมของลูกมากตามสมควรนะครับก็ หมอก็ขอโอกาสเตือนเลยนะครับว่าตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้านะครับก็เข้าถึงตัวลูกของเราเนี่ยได้ง่ายมากเลยในโรงเรียนมัธยมหลายแห่งเนี่ย สามารถที่จะซื้อได้ในโรงเรียนเลยครับไม่ว่าซื้อจากเพื่อนหรือว่า ใครต่างๆในโรงเรียนนะครับก็พ่อแม่ต้องรู้ว่าตอนนี้มันเป็นภัย ที่ ใกล้ตัว ของเราใกล้ตัวของลูกของเราเนี่ยมากทีเดียวนะครับก็ต้องคอยติดตามมีความใกล้ชิดลูกพูดคุยกับลูกสม่ำเสมอเนาะแล้วก็อาจจะต้องสอบถามว่าเออพ่อแม่รู้ว่า มีเด็ก ที่สูบบุหรี่เยอะสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะ เขารู้จักเพื่อนที่ สูบบุหรี่ไฟฟ้าไหม มีคนเคยมาชวนไหมอะไรทำนองเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็ต้องให้คำแนะนำครับที่ถูกต้องนะว่า จริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นทำให้ติด ไม่แพ้บุหรี่มวนแล้วก็ใช้เลิกบุหรี่มวนไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ย ไม่น้อยไปกว่าบุหรี่มวนเลย
หนีตายช้างป่า
ปีนี้นะครับปัญหาช้างค่อนข้างที่จะรุนแรง
มาเขย่าต้นไม้
เขย่าต้นไม้เราก็เลยร่วง
ครับ
บังเกอร์ บังช้าง เรื่องจริงผ่านจอ The Series